3 ราศีต่อไปนี้นะครับ ดวงชะตาดีกลางปี ร่ำรวยรับทรัพย์ประสบความสำเร็จน้ำขึ้นต้องรีบตักครับ
อย่าลืม กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunpredict นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเราจะมาเปิดดวงชะตากันนะครับ คนที่เกิดใน 3 ราศีต่อไปนี้นะครับ ดวงชะตาจะดีมากตอนกลางปีนะครับ ร่ำรวยรุ่งเรือง รับทรัพย์ ประสบความสำเร็จช่วงกลางปีแน่นอน น้ำขึ้นต้องรีบตักนะครับ ก็ใครที่อยากทำวอลเปเปอร์เสริมดวงเฉพาะรายบุคคลแบบนี้ ติดต่อผมเข้ามาได้เลยนะครับ ราคาเพียง 199 บาท ท่านจะได้เลือกเปลี่ยนคาถาที่ควรสวดแล้วก็วอลเปเปอร์นะครับ โอเค ก็ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดู ดวงชะตากันนะครับ ก็อันนี้จะเป็นดาวจรในปัจจุบันเลยนะครับ อันนี้คือปัจจุบันนะวันนี้เลยนะครับ ก็ตอนนี้มี1ราศีและที่ดวงชะตาดีนะครับ นั่นก็คือคนที่เกิดราศีสิงห์นะครับ ราศีแรกที่ดวงดีช่วงกลางปีคือราศีสิงห์ครับ เพราะว่าตอนช่วงต้นปีเนี่ยราศีสิงห์เขาจะดาวเขาจะเดินอยู่ช่วงนี้นะครับ บางทีเนี่ยดาวเดินไม่ได้มาตรฐานบ้างนะครับ ลงภพไม่ดีบ้างนะครับ ถ้าอย่างราศีสิงห์นะครับ คนเกิดราศีสิงห์เนี่ยลัคนาจะอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเขียนให้ดูนะ ก็ เดี๋ยวเขียนให้ดู ลัคนาคนเกิดราศีสิงห์นะครับ จะอยู่ตรงนี้นะ ก็ช่วงต้นปีเนี่ย เขาจะเดินอยู่ช่วงนี้ นะครับเนี่ยช่วงนี้ก็บางทีเนี่ยถ้ามาอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เดินตกอริมักเจออุปสรรคปัญหาเจอเรื่องไม่ดีเจอคนไม่ค่อยโอเคนะครับพอมาอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เป็นประนะครับ เข้าภพปัตตนิถือว่าเจอเพื่อนฝูงเจอคนรักเจอหุ้นส่วนใช้ได้ แต่ว่า เป็นอุปสรรคปัญหาตรงที่ว่าดาวประจำตัวเป็นประนะครับ เป็นประก็คือไม่มั่นคงไม่ค่อยแข็งแรง ลงภพนี้ก็ตกมรณะนะครับ ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ระวังเรื่องสุขภาพแต่มันก็ผ่านมาแล้วเนาะคนเกิดราศีสิงห์ดาวอาทิตย์ประจำตัวอยู่ตรงนี้ครับ อยู่ภพสุภะนะครับ เป็นมหาอุด ก็คนเกิดราศีสิงห์เนี่ยดวงชะตาเนี่ยจะดีมากๆเลยนะครับ ช่วงกลางปีนะ ต่อมาเขาก็จะเดินมาตรงนี้นะครับ ก็อยู่ในภพกัมมะนะครับ แล้วก็อยู่ในเรือนของพระศุกร์นะครับ อาทิตย์อยู่คู่กับศุกร์เนี่ยเป็นคู่สมพลนะครับ คนเกิดราศีสิงห์ดวงชะตามีเกณฑ์ที่จะร่ำรวยประสบความสำเร็จนะครับ เดินมาอยู่ตรงนี้ก็อยู่ในภพ ลาภะนะครับ ก็เรียกได้ว่าคนเกิดราศีสิงห์เนี่ยเป็นราศีหนึ่งเลยนะครับ ที่ดวงชะตาจะประสบความสำเร็จช่วงกลางปีนะครับ ก็ใครเกิดราศีสิงห์เนี่ยตอนนี้ต้องรีบแล้วนะครับ น้ำขึ้นรีบตักแล้วนะครับ อย่าพลาดนะ ใครเกิดราศีสิงห์ตอนนี้ขยันได้ขยันนะครับ แนะนำว่าให้ทำออนไลน์ด้วย เพราะว่ายุคนี้ ถ้าคุณทำงานแต่เป็นงานที่แบบค่าแรงขึ้นอยู่กับตามเวลาเนี่ยคุณเสียเปรียบแล้วนะครับ ก็ให้ทำงานที่ค่าแรงตามผลลัพธ์เช่นออนไลน์นะครับ จะเป็นทางเพจทาง TikTok ทางไหนแล้วแต่คุณนะครับ ราศีที่2ที่ดวงดีกลางปีครับ คือคนเกิดราศีตุลนะครับ ราศีตุลคือราศีที่2ที่ ดวงดีกลางปีนะครับ คือช่วงต้นปีเนี่ยดาวของคนที่เกิดราศีตุลก็จะเดินอยู่ช่วงนี้เหมือนกันนะครับยกตัวอย่างคนเกิดราศีตุลนะช่วงต้นปีเนี่ยดาวเขาจะเดินอยู่ตำแหน่งเนี้ยเป็นมหาอุดก็จริงนะครับแต่ว่าคุณอย่าลืมว่าคนเกิดราศีตุลเนี่ยมหาอุดอยู่ในภพอริคือไม่ดีนะครับดาวได้ตำแหน่งดีในภพเสียไม่ดีมากๆนะครับเพราะว่าต้องเจอปัญหาเยอะแยะแก้ไขปัญหาเต็มไปหมดเลยนะครับพอมาอยู่ภพปัตตนิเป็น2อย่างนะครับก็คือ1ก็คือเป็นประนะครับไม่แข็งแรง2อีกจุดหนึ่งเนี่ยก็คือเป็นพินทุนะครับก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับตัวเองอ่อนกำลังนะครับคนเกิดราศีตุลเนี่ยเฮ้ยทำไมดาวก็และตอนนี้นะครับตอนนี้ดาวประจำตัวคนเกิดราศีตุลคือดาวศุกร์นะครับตอนนี้เดินมาอยู่ภพมรณะแล้วนะครับก็ ไม่ดีอีกนะครับดาวได้ตำแหน่งดีแต่ภพเสียก็ทายได้มีข้อดีตรงที่ว่าอาจจะได้เดินทางไกลนะครับอาจจะได้เดินทางไปต่างประเทศอันนั้นคือข้อดีข้อเสียคือดูแลสุขภาพบ้างนะครับเก็บเงินบ้างนะได้เงินมาก็เก็บบ้างนะครับแต่ว่าดาวดีนะครับดาวประจำตัวเข้มแข็งแต่เดินในภพเสียเนี่ย มีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือจะชนะอุปสรรคปัญหาได้ด้วยตัวเองนะครับอย่าหวังพึ่งคนอื่นเยอะนะแต่อีกไม่นานนะครับจะเดินมาอยู่ตำแหน่งนี้แล้วภพสุภะประสบความสำเร็จภพกัมมะนะครับราชาโชคนะครับภพลาภะนะครับอยู่เรือนราศีสิงห์เป็น คู่นี่ครับคู่สมพล คือคนเกิดราศีตุลน่ะเกือบทุกปีลองสังเกตดูนะครับดวงจะดีช่วงกลางปีนะใครเกิดราศีตุลนะครับช่วงกลางปีเร่งสร้างเร่งทำผลงานเร่งทำฝีมือนะครับแล้วคุณจะประสบความสำเร็จนะครับต่อมาราศีที่3ที่ดวงจะดีช่วงกลางปีรวยกลางปีก็คือคนเกิดราศีกันครับ คือผมไม่ได้ข้ามนะครับกะจะเล่าราศีกันเป็นราศีสุดท้ายราศีกันปีนี้ช่วงต้นปีที่ผ่านมาเจอเรื่องร้ายๆมาเยอะใช่ไหม ไม่เป็นไรครับผมก็เกิดราศีกันราศีเดียวกันนะครับช่วงต้นปีเนี่ยคนเกิดราศีกันดาวจะเดินอยู่แถวๆเนี้ย ก็คือถ้าอยู่ในภพนี้ก็เป็นอรินะครับตกอริเจออุปสรรคปัญหารุมเร้านะครับโรคภัยไข้เจ็บเรื่องราวไม่ดี เนี่ยก็ผ่านไปแล้วเนาะตรงนี้ภพปัตตานีก็จริงนะครับแต่เป็นทั้งปะเป็นทั้งนิดโอ้โหเหนื่อยมากเดือนที่ผ่านมารู้สึกไม่ค่อยมีแรงไม่ค่อยอยากทำอะไรเลยนะครับเดือนนี้ครับดาวพุธดาวประจำตัวเอาอีกแล้วครับลงมรณะครับอยู่นานด้วยนะครับอยู่แบบโอ้โหนานมากนะครับคนเกิดราศีกันช่วงนี้อาจจะรู้สึกไม่อยากทำอะไรเหน็ดเหนื่อยเมื่อยนะครับจริงๆตอนนี้ก็ไม่ค่อยอยากทำอ่ะแต่ว่าก็หาคลิปลงเพจหน่อยนะครับก็ มาอัดหน่อยนะครับก็เนี่ยดาวพุธอยู่มรณะนะครับแต่เดี๋ยวก่อนคนเกิดราศีกัน เดี๋ยวดาวคุณเดินไปสู่พระแล้วจะประสบความสำเร็จนะครับดาวศุกร์อยู่ในดาวพุธอยู่ในเรือนพระศุกร์นะครับเรียกได้ว่าคู่ธาตุจะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่นะครับ เป็นเกษตรกรรมะนะครับต่อมาจะเดินเป็นเกษตรกรรมะช่วงกลางปีนะครับแล้วก็จะอยู่ตรงนี้ลาภะคนเกิดราศีกันเตรียมตัวรวยเตรียมตัวประสบความสำเร็จเตรียมตัวดังเตรียมตัวมีชื่อเสียงช่วงกลางปีนะครับอันนี้ มันเป็นสูตรตายตัวจริงนะคนเกิด3ราศีเนี้ยดวงจะดีช่วงกลางปีนะครับทุกปีเลยผมสังเกตดูนะจะมีพลังจะทำงานหลายอย่างมากๆได้ช่วงกลางปีนะครับก็ใครเกิด3ราศีนี้นะครับ ช่วงกลางปีตั้งใจให้ดีนะครับแล้วก็ใครที่อาจจะมีทางทำมาหากินช่องทางเดียวอยู่นะครับหรือว่าทำงานค่าแรงตามเวลาอยู่เนี่ยเช่นคุณเข้างาน8 โมงเช้าเลิก5 โมงเย็นอย่างเงี้ยก็ได้สมมุติได้500 บาทอันเนี้ยมันก็เสียเปรียบอย่างหนึ่งคือเราใช้ดวงได้ไม่เต็มที่นะครับแต่ถ้าเราทำออนไลน์นะครับค่าแรงตามผลลัพธ์ค่าแรงตาม ผลงานของเรานะครับเราจะมีโอกาสที่จะ เติบโตได้เร็วนะครับแล้วก็ใช้ดวงได้เต็มที่นะครับผมยกตัวอย่างอันนี้นะครับผมหารายได้จากโฆษณาใน stream Facebook นะครับก็เมื่อวานได้ไป60 ดอลก็ประมาณ 2,000 บาทต่อ1วันนะครับก็เพื่อนๆท่านใดสนใจเรียนการหาเงินออนไลน์จาก Facebook นะครับถูกต้องแน่นอนนะครับก็สามารถติดต่อผมเข้ามาได้นะครับมีคอร์สราคาพิเศษนะครับปกติ 3,999 บาทไม่ขายนะครับขายเพียง 1,999 บาทนะครับลดจำนวนจำกัดนะครับก่อนรีบสมัครก่อนขึ้นราคานะครับก็บอกไปแล้วนะ3ราศีเนี้ยต้องรีบหน่อยนะครับเพราะว่าดวงชะตาจะดีแค่กลางปีนะช่วงปลายปีนะครับอาจจะดีถึงปลายปีตอนแรกๆนิดนึงนะครับพอปลายปีเนี่ยพ้นตรงนี้ไปแล้วก็เริ่มเหนื่อยอีกแล้วนะครับโอเคขอบคุณทุกการติดตามและการรับชมอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าและถัดไปครับสวัสดีครับ